ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรงจะเตรียมไว้สำหรับเราอีกวันหนึ่ง วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความสำคัญของการอธิษฐานนะคะ1ทิโมธีบทที่2ข้อที่1ถึง4เหตุฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลายให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อคนทั้งปวงเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและคนทั้งปวงที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่าง เงียบๆและสงบสุขในทางธรรมและอย่างนบน้อมในพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้กำลังกำชับเป็นคำกำชับของพระวิญญาณของพระเจ้าผ่านทางอัครทูตเปาโลไปยังคริสตจักรหรือมายังคริสตจักรให้ความสำคัญของการอธิษฐานวิงวอนการอธิษฐานทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้า ด้วยหัวใจด้วยความเชื่อด้วยหัวใจที่รักผู้คนอย่างสุดใจเพื่อคนมากมายเพื่อเมืองของเราเพื่อประเทศของเรา เพื่อครอบครัวของเราเพื่อผู้นำในแต่ละประเทศผลของการที่เราทำเช่นนั้นก็คือประสบการณ์ที่พระเจ้าจะให้เกิดขึ้นก็คือพระพรแห่งสันติสุขและความรุ่งเรืองของพระเจ้า ในหนังสืออิสยาห์บทที่1ข้อที่19กล่าวว่าถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน นี่คือส่วนที่เราทำในการที่เราเชื่อฟัง การอธิษฐานเป็นการที่เรากำลังตอบสนองการทรงเรียกเชื่อฟังพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสและพระเจ้าสั่งให้เราอธิษฐานคริสตจักรต้องมีวิญญาณในการที่จะอธิษฐาน ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในครอบครัวของพระเจ้าหรือว่าเป็นคริสเตียนเป็นคริสตจักรทั้งส่วนตัวและส่วนรวมเราควรจะมีวิญญาณที่เชื่อฟังเกี่ยวข้องกับการอธิษฐาน การอธิษฐานมีหลายรูปแบบอธิษฐานวิงวอนอธิษฐานอดอาหาร อธิษฐานสารภาพบาปแทนเมืองอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระเจ้าดูแลชีวิตผู้คนมากมายรวมทั้งครอบครัวเราด้วยอธิษฐานสรรเสริญนมัสการมันมีผลกระทบต่อเมืองมันมีผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนมันมีผลกระทบต่อประเทศชาติเพราะฉะนั้นอย่าหยุดในการอธิษฐานเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญ มันเป็นเรื่องที่มารซาตานขัดขวางมากที่สุดถ้ามารซาตานขัดขวางหยุดเราอธิษฐานได้มันก็จะเคลื่อนไหวอย่างง่ายดาย ไม่มีใครขัดขวางการทำงานของซาตาน นอกจากนักอธิษฐาน นักอธิษฐานวิงวอน นักอธิษฐานที่ทั้งวิงวอนทั้งอดอาหาร อธิษฐานเชิงเผยพระวจนะอธิษฐานทำสงคราม รวมเบ็ดเสร็จเกี่ยวข้องกับการอธิษฐานมีผลที่จะเกิดขึ้น ถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน ผลของการที่เราเชื่อฟังก็คือเราตอบสนองพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน เอาจริงเอาจังในเรื่องการอธิษฐาน เราจะมีประสบการณ์อย่างท่วมท้นในพระพรและสันติสุข และความรุ่งเรืองของพระเจ้า เราจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน เมื่อเราตอบสนองยอมจำนนแล้วก็เชื่อฟังเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำด้วยสรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้านะคะ นี่คือส่วนที่สำคัญที่เราจะทำ ที่เราจะฟังพระเจ้าก็คือการอธิษฐานวิงวอน การอธิษฐานอดอาหาร การอธิษฐานเพื่อผู้คน ไม่เพียงแต่การอธิษฐานเพื่อตัวเราเองครอบครัวของเรา แต่เราจะต้องมีหัวใจอธิษฐานเพื่อผู้คนมากมาย เพื่อประเทศชาติ เพื่อชุมชน เพื่อสังคม เพื่อการเปลี่ยนแปลง ขอให้เรามีถ้าเรามีความรักเราจะมีหัวใจในการอธิษฐาน การอธิษฐานไม่ใช่ง่าย แต่เราจะจ่ายราคาเสียสละต่อสู้ปั้มสู้เพื่อเราจะได้อธิษฐาน เพราะการอธิษฐานเป็นการทำงานของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า เรากำลังอธิษฐานเผื่อหัวใจของผู้คน เรากำลังอธิษฐานเผื่อวิญญาณของผู้คน ทั้งในครอบครัวของเรา ทั้งในเมืองของเราทั้งในชุมชนของเรา ทั้งในประเทศของเรา ทั้งรวมทั่วโลกด้วย นี่คือความชอบธรรมของพระเจ้าจะถูกสถาปนาไว้ และความชั่วร้าย ความไม่สงบ การก่อการร้ายจะถูกขัดขวาง เมื่อคริสตจักรร่วมพลังกันอธิษฐาน เมื่อคริสเตียนใส่ใจสนใจให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐาน เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่พระเจ้าเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพาพระเจ้าสิคะวันนี้ความปลอดภัยและสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของโลกนี้เป็นที่น่ากลัวอย่างยิ่ง แต่คริสตจักรมีทางออก เอเมน คริสตจักรคือฤทธิเดชเดียวที่สามารถที่จะต่อสู้กับมารร้ายในโลกทุกวันนี้ 2 เทสโลนิกาบทที่ 2 ข้อที่ 7 ให้เราไปอ่านดู คริสเตียนต้องใส่ใจการอธิษฐานต้องให้ความสำคัญการอธิษฐานถ้าคริสตจักรเรียกรวมตัวอธิษฐาน เราจงให้ความสำคัญ เหมือนเรียกเข้าประจำการ เราต้องเชื่อฟังแล้วก็ตอบสนอง เพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดินนั้น ถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน แผ่นดินของเราจะมีพระพรให้กับเรา เมืองของเราพระเจ้าจะเปลี่ยน เศรษฐกิจของเราพระเจ้าจะเปลี่ยน ปัญหาของเราพระเจ้าก็จะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดี อุปสรรคเป็นอุปกรณ์ พระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง นี่คือคริสตจักรที่มีฤทธิเดชต้องสนใจเรื่องการอธิษฐาน ถ้าใครไม่สนใจคริสเตียนไม่สนใจอธิษฐาน แล้วก็คริสตจักรไม่ใส่ใจไม่รวมพล รวมพลังในการที่จะต่อสู้กับมารโดยการอธิษฐานโดยวิธีของพระเจ้า โดยการอธิษฐานปั้มสู้ต่อสู้กับวันที่ชั่วร้าย เราจะไม่ได้กินผลดี เราจะไม่ได้ชัยชนะ เราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง วันนี้ทางหนีไฟทางที่ปลอดภัย ก็คือคริสตจักรต้องรวมพล รวมพลัง ในการอธิษฐาน ทั้งวิงวอน ทั้งอดอาหาร อธิษฐานเอาจริงเอาจัง เราจะเปลี่ยนแน่นอน เราจะครอบครองแน่นอน เราจะรับพระพรแน่นอน เราจะกินผลดีแห่งแผ่นดินนั้นแน่นอน เรากำลังทำงานร่วมกับพระเจ้า เรากำลังขัดขวางมารไม่ให้มันทำงานได้ คริสตจักรเท่านั้นที่ต่อต้านต่อมารร้ายได้ คริสเตียนเท่านั้นที่อธิษฐานแล้วพระเจ้าจะฟัง หน่วยงานองค์กรต่างๆในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็น7ภูเขาหรืออะไรก็แล้วแต่พระเจ้าบอกว่าจะมีภูเขาเดียวที่ยังมั่นคงอยู่แล้วก็ต่อต้านมารซาตานได้ก็คือภูเขาของพระเจ้า ภูเขาแห่งคริสตจักรนี่แหละ เพราะฉะนั้นให้เราจับตาดูนะฮะ ให้เราสนใจในสิ่งที่พระเจ้าพูดนะคะ ในอิสยาห์บทที่2ข้อ2 ภูเขาของพระเจ้าไม่ใช่ธรรมดา ถ้าภูเขาของพระเจ้าหมายถึงคริสตจักรร่วมมือกับพระเจ้าโดยการอธิษฐาน โดยการฟังคำสั่งของพระเจ้า ในการที่จะนะเอาจริงเอาจัง ในประวัติศาสตร์เราก็คงจะทราบดี เมื่อแต่ละเมืองแต่ละประเทศเจอวิกฤต เจอสถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่เขาทำก็คือรวมพลังประชากรประชาชน ไม่ใช่เกณฑ์มาเพื่อที่จะสู้รบแบบประเทศพม่านะคะ แต่นะประเทศอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ เยโฮชาฟัตนะคะ เรียกประชาชนประเทศของเขาทำสิ่งหนึ่งก็คือการอธิษฐาน นมัสการอธิษฐาน ไม่ได้บอกเกณฑ์มาเป็นทหารมาจับปืน แต่เกณฑ์มานมัสการ เกณฑ์มาอธิษฐาน เพราะว่าเขาเชื่อเรื่องฤทธิเดชการอธิษฐานเพราะเขาเชื่อว่าอาวุธที่ร้ายแรงต่อผีมารซาตานแล้วก็เปลี่ยนแปลงบรรยากาศได้เปลี่ยนแปลงบรรยากาศประเทศเปลี่ยนแปลงบรรยากาศสิ่งร้ายกลายเป็นดีเขารู้ว่าคริสตจักรหรือผู้เชื่อธรรมิกชนเท่านั้นเป็นคำตอบสำหรับโลกใบนี้คริสตจักรคือฤทธิเดชเดียวที่สามารถต่อสู้กับมารร้าย ในทุกวันนี้ เราจะต้องรวมพลังกันในการอธิษฐาน เราจะต้องรวมพลังกันในการที่จะลุกขึ้นต่อต้านกับมารร้ายและเราก็จะเห็นชัยชนะแน่นอน สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เราจึงเห็นชัยชนะเมื่อกษัตริย์เยโฮชาฟัตแสวงหาพระเจ้าถ่อมใจลงอธิษฐาน ทั้งสารภาพบาปทั้งอธิษฐานอวยพรทั้งอธิษฐานทำสงครามฝ่ายวิญญาณ เราก็เห็นชัยชนะ พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานสำหรับคริสตจักรที่ใส่ใจสนใจในเรื่องการอธิษฐานนะคะเพราะฉะนั้นไม่เพียงแต่เราเป็นคริสเตียนที่รู้ข้อพระคัมภีร์แต่เราไม่อธิษฐานหลายคนมียุทธภัณฑ์ทั้งชุดแต่ไม่อธิษฐานใส่ชุดก็ไม่ได้ ลุกขึ้นสวมชุดก็ไม่ได้ เพราะว่าขาดกำลังในฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นการอธิษฐานจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคริสเตียนคริสตจักรอย่าหยุดในการอธิษฐาน อย่าเพิกเฉยในการอธิษฐานอย่าอ่อนระอาในการอธิษฐาน จงลุกขึ้นอธิษฐานเพื่อเราจะต่อต้านวันที่ชั่วร้ายเพื่อเราจะต่อต้านมารซาตาน หยุดการเคลื่อนไหวของพวกมารร้าย เราอธิษฐานจนกว่านะพระเจ้าจะตอบเราอธิษฐานจนกว่าเมืองของเราจะรับการเปลี่ยนแปลงในอิสยาห์บทที่62ข้อที่1ที่2ก็บอกเราชัดเจนอย่าระงับเสียง อย่าระงับเสียงก็คืออย่าระงับเสียงอธิษฐาน แต่จงอธิษฐานจนความตอบจะมาอธิษฐานวิงวอนการอธิษฐานวิงวอนกับการอธิษฐานซ้ำซากไม่เหมือนกันนะคะซ้ำซากไม่มีความเชื่ออธิษฐานขอไปที อธิษฐานพูดพล่อยๆไม่ใส่ใจพระเจ้าจะไม่ตอบแต่พระเจ้าจะเตือนเรา ไม่ให้เราอธิษฐานแบบนั้นเราจะต้องอธิษฐานด้วยหัวใจแห่งความรัก เราต้องอธิษฐานเพื่อสถานการณ์ต่างๆเพื่อประเทศของเราเมืองของเรา ครอบครัวของเราด้วยหัวใจแห่งความรักก็คือการอธิษฐานวิงวอนการอธิษฐานอย่างต่อยอดต่อเนื่องจนกว่าคำตอบจะมาเราจะไม่บ่นถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเราจะไม่บ่นแทนคำอธิษฐานแต่เราก็ยังจะยืนหยัดในการอธิษฐานจนกว่าพระเจ้าจะตอบเรา พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราได้รับพระพรพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็ดียอดเยี่ยมถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่ดียอดเยี่ยมก็จงอธิษฐานให้มันเกิดขึ้น พระเจ้าไม่ได้มาขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองหรือขัดขวางความดีงามแต่พระองค์มาเพิ่มพูนพระองค์ต้องการให้เราได้สันติสุขได้พบความสงบได้พบความดีงามของพระเจ้า ถ้าเราไม่อธิษฐานเพื่อตัวเราก็ไม่อธิษฐานเพื่อครอบครัวก็ไม่อธิษฐานเพื่อบ้านเมืองสังคมประเทศเราก็ไม่ได้สนใจที่จะอธิษฐานเพื่อใครเราก็ไม่สามารถที่จะเพลิดเพลินกับผลดีแห่งแผ่นดินเราไม่สามารถที่จะเพลิดเพลินในการที่เราจะกินผลดีในแผ่นดินนั้นเราจะขาดพระพรในแผ่นดินนั้นเพราะฉะนั้นการอวยพรในแผ่นดินของเราอวยพรเมืองของเราอวยพรบรรยากาศเมืองและประเทศของเรามันสำคัญมาก ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าในขณะที่เราได้ยินข่าวคราวทั้งประเทศเพื่อนบ้านทั้งประเทศของเราหรือเมืองของเราหรือสถานการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น อย่าเพิกเฉยแต่จงใส่ใจสนใจในเรื่องการอธิษฐานคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลเพราะฉะนั้นอย่าหยุดใช้อาวุธเราต้องร่วมมือกับพระเจ้าทุกวันเรื่อยไป เราจะเห็นผลที่เกิดขึ้นเราจะเห็นแผ่นดินที่พึงประสงค์พระเจ้าต้องการให้เราร่วมมือร่วมงานกับพระเจ้าโดยการที่เรารับผิดชอบในสดุดีบทที่33ข้อ5กล่าวว่าแผ่นดินโลกเต็มด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้า เมื่อเราอธิษฐานเมื่อคริสตจักรลุกขึ้นในการรับผิดชอบก้าวออกมาและรับเอาความรับผิดชอบในการอธิษฐานการอธิษฐานอย่างสุดใจแล้วก็ร้อนรน ในภาษาแปลกๆเพื่อประเทศเพื่อครอบครัวเพื่อชุมชนสังคมต่างๆหรือเพื่อผู้นำ ในประเทศเหล่านั้นในประเทศของเราที่เราอาศัยอยู่หรือที่ทำงานของเราในคริสตจักรของเราก็ดีหรือแม้แต่ประเทศบ้านเมืองหรือกำลังอยู่ในสงครามเราเห็นใช่ไหมคะว่าสงครามก็ดุเดือดแต่พระเจ้าบอกให้คริสตจักรคริสเตียนอธิษฐานเพื่อประเทศอื่นๆในโลกเพื่ออะไรครับเพื่อประกาศถึงความชอบธรรมของพระเจ้าเหนือประเทศนั้นๆเพื่อเขาจะสงบศึกได้เพื่อพระเจ้าจะโปรยความชอบธรรมโปรยความรักของพระเจ้ามาเหนือประเทศชาติบ้านเมืองประเทศเหล่านั้นที่จะสงบศึกได้ที่จะอยู่เย็นเป็นสุขได้ที่พระเจ้าจะเปลี่ยนจากความอธรรมกลายเป็นความชอบธรรม พระเจ้าเท่านั้นเปลี่ยนประเทศได้พระเจ้าเท่านั้นเปลี่ยนโลกใบนี้ได้พระเจ้าเท่านั้นเปลี่ยนวิถีชีวิตชะตากรรมของคนในโลกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับการอธิษฐานคริสเตียนต้องให้ความสำคัญในการอธิษฐานอย่าท้ออย่าอ่อนระอาใจแต่จงอธิษฐานอย่างต่อเนื่องจนกว่าคำตอบจะมาฉันชอบอิสยาห์62นะ เราจะไม่ระงับเสียงจนกว่าเราจะได้รับคำตอบจนกว่าพระสิริของพระเจ้าจะมาปกคลุมเหนือครอบครัวของเราเหนือคริสตจักรของเราเหนือเมืองของเราเหนือแผ่นดินของเราพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีให้กับเมืองของเราแน่นอน สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าให้ความสำคัญในการอธิษฐาน เพื่อเหตุการณ์ร้ายจะไม่เกิดขึ้นในเราในครอบครัวของเราในลูกหลานเหลนหล่อนของเราในคริสตจักรของเราในประเทศของเราให้เราเชื่อเรื่องคำอธิษฐานว่าเป็นแสนยานุภาพของพระเจ้าไม่มีอาวุธใดที่จะสามารถที่จะไปได้เร็วเท่ากับการอธิษฐานคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลัง เพราะคำอธิษฐานของเราไปถึงบัลลังก์ของพระเจ้าไปถึงพระกันของพระเจ้าไปถึงหัวใจของพระเจ้าฉันก็ประทับใจนะคะเมื่ออิสราเอลไปเป็นทาสตกเป็นเชลยสิ่งหนึ่งที่เวลาเขาเจอความทุกข์ยากลำบากเขาจะอธิษฐานเขาจะระลึกถึงพระเจ้าจะนานขนาดไหนเขาก็จะอธิษฐาน เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครช่วยเขา ไม่มีทางออก มีทางเดียวก็คือการอธิษฐานกับพระเจ้า การระลึกถึงพระเจ้าการคิดถึงพระเจ้าการใช้เวลากับพระเจ้าพระเจ้าจะสดับฟังคำอธิษฐาน คำเผยพระวจนะที่มาถึงเราก็จะสำเร็จเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับคำเผยพระวจนะ นะหรือเราได้ยินได้ฟังพระคำของพระเจ้าเราต้องอธิษฐานให้สิ่งที่เราได้ยินนั้นสำเร็จการอธิษฐานเป็นการสถาปนา ให้สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั้นสำเร็จผลเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในเรื่องนี้การอธิษฐานเป็นสิ่งที่เรากำลังให้ความสำคัญกับคำกำชับของพระวิญญาณ ใน1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ4เหตุฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลายให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อคนทั้งปวงเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและคนทั้งปวงที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างเงียบๆและสงบสุขในทางธรรมและอย่างนบน้อมอย่างสุภาพอ่อนโยนไม่ใช่มีแต่การต่อสู้มีแต่การข่มเหงมีแต่ความรุนแรงมีแต่วิญญาณที่โลกเดือดนั่นแหละ เพราะนั้นคำอธิษฐานช่วยได้เปลี่ยนแปลงบรรยากาศได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอท้าทายวันนี้เรายังอธิษฐานอยู่ไหมถ้าพระเจ้ายังไม่ตอบเราเราหยุดอธิษฐานหรือเปล่าอย่าหยุดเราจะต้องเขาเรียกว่าคร่ำวอดอธิษฐานวิงวอนต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเสมอ เราต้องอดทนนักอธิษฐานที่มีความรักต้องอดทนนาน ถ้าเราไม่อดทนเราก็อธิษฐานไม่ได้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะใส่ใจสนใจพระสิริของพระเจ้าที่มีผลกระทบต่อเมืองของเราให้ความสำคัญในเรื่องคำอธิษฐานอธิษฐานเมื่อไรก็มีผลกระทบต่อบรรยากาศเมื่อนั้นพระเจ้าจะไม่ลืมการงานที่เราทำพระเจ้าจะไม่ลืมสิ่งที่เราเชื่อฟังพระเจ้า สัตย์ซื่อ ในเรื่องการอธิษฐาน สัตย์ซื่อในเรื่องการที่เราจะคุกเข่ากับพระเจ้าที่เราจะร่วมพลังกันในการอธิษฐานนี่คือสิ่งที่คริสตจักรจะต้องใส่ใจสนใจสรรเสริญพระเจ้าต้องมาอันดับต้นๆก่อนที่เราจะออกประกาศก่อนที่เราจะออกช่วยเหลือคนก่อนที่เราจะขับผีก่อนที่เราจะไปทำดีเราต้องมีการอธิษฐานปูพรมไปข้างหน้าทั้งอธิษฐานส่วนตัวทั้งเรารับไฟรับการเจิมรับฤทธิเดชเราไม่มีฤทธิเดชเราจะไปช่วยคนอื่นไม่ได้ความเชื่อของเราจะไม่ทำงานเมื่อเราไม่ได้อธิษฐานการอธิษฐานเป็นห้องแห่งชัยชนะ การอธิษฐานเป็นขุมพลังในการที่เราจะทำอะไรที่พิเศษแล้วก็เหนือธรรมชาติได้ในขณะที่คนของพระเจ้ากำลังดำเนินชีวิตในโลกใบนี้อย่าลืมเรื่องการอธิษฐาน เราอย่าไปประกาศโดยที่เราไม่ได้ใส่ใจเรื่องการอธิษฐานเราอย่าไปช่วยคนขับผีวางมือรักษาโรคโดยที่เราไม่ใส่ใจอธิษฐานเราต้องให้ความสำคัญในการอธิษฐาน เราต้องแช่อิ่มในพระวิญญาณเราต้องจุ่มลงไปในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐานแล้วการรับใช้การทำงานการช่วยเหลือผู้คนจะประสบความสำเร็จมารซาตานจะแตะต้องเราไม่ได้คริสตจักรต้องให้หัวใจในการอธิษฐานอธิษฐานเพื่อผู้คนมากมาย เพื่อซึ่งกันและกัน เพื่อพี่น้องในคริสตจักรเพื่อจะมีการปกป้องเพื่อเขาจะเจริญเติบโตเขาจะสามารถที่จะชนะ ทุกอุปสรรคปัญหาได้ แม้ว่าเราจะเจอการทดสอบทดลองเจอวิกฤตแต่เมื่อคริสตจักรอธิษฐานเราจะไปต่อได้ เราจะมีพลังเราจะก้าวหน้าเราจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะเขาเรียกว่าใส่ใจให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐานถ้าคริสตจักรใดไม่ได้ใส่ใจไม่มีอนาคตเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้การช่วยคนที่แท้จริงก็คือการอธิษฐานนี่แหละ ถ้าเราอธิษฐานได้คนก็จะรอดได้ถ้าเราอธิษฐานได้คนก็จะมีชัยชนะได้ เมื่อคริสตจักรให้ความสำคัญอธิษฐานได้พี่น้องในคริสตจักรก็จะสามารถชนะการทดสอบทดลองได้ ถ้าเขาตั้งใจที่จะเดินกับพระเจ้า พระเจ้าจะอวยพร คริสตจักรอวยพรให้พี่น้องมีเศรษฐกิจที่ดีได้ด้วย ฉันจะบอกให้ คริสตจักรเป็นฤทธิเดช เมื่อคริสตจักรอธิษฐาน คริสตจักรมีทางออกจากทุกปัญหา เมื่อคริสตจักรใส่ใจสนใจในเรื่องการอธิษฐาน สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า การอธิษฐานเป็นเรื่องฤทธิเดช การอธิษฐานเป็นเรื่องที่มีผล ก็เรียกว่าจะได้กินผลดีในแผ่นดินนั้นๆ ให้เราใส่ใจการอธิษฐาน ทำอะไรยังไม่ได้อธิษฐานให้ได้ก็แล้วกัน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะเรากำลังร่วมงานกับพระเจ้า การอธิษฐานคือการพึ่งพาพระเจ้า การอธิษฐานคือการบ่งบอกว่าเราทำเองไม่ได้ เราต้องการฤทธิเดช เราต้องการพระคุณของพระเจ้า เราต้องการพระเจ้าร่วมงานกับเรา เรากำลังถ่อมใจต่อพระเจ้าไงคะ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า และเราจะเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานมากขึ้น และเราจะเห็นผู้คนกลับมาหาพระเจ้ามากขึ้น และเราก็จะเห็นการอวยพรมากขึ้น สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
เอ็นจ่ายพรค่ะ
ชาลุงชาลุงพระเจ้าอวยพรครับ
เจ้า